ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ ก็อันบทตี้ 11 นี่ก็ได้ไปอยู่เก้าต๋อนแล้วนะครับ <laughs> อันกำมารน้อยเปิ้นก็มาปะกับแม่นายแล้วนะครับ <laughs> อันแม่พระชนนีแล้วครับ <laughs> ก็อู้กั๋นไปอู้กั๋นมาแล้วนะครับ โอ้ ฮู้เรื่องแล้วว่า โอ้ เป๋นลูกเป๋นหลานกั๋นแล้ว เอาครับ เรื่องราวมันจะดำเนินก๋านยังไงต่อไป เฮาลองไปคอยติดต๋ามดูนะครับ หันก่อ อันก่อนตี้เฮาเล่ากั๋นไปต่อนะครับ เฮามาดูอันลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ หันก่อ ค่าวอันลักษณะเขียนค่าวของเปิ้นน่ะ เปิ้นก็คือ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้านะ คือเป๋นหลักก๋านของเปิ้นนะครับ หันก่อ <laughs> มันก็จะทำหื้อวรรคนึ่งและวรรคสามเนี่ย หื้อเป๋นสามกำส่วนใหญ่นะ หันก่อ ถ้าสมมุติเนี่ย สามกำ หันก่อ เล่าแต่เก๊า หันก่อ นั่นน่ะ ต๋ามยุมนน่ะ หันก่อ ถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่ได้ นั่นน่ะ อย่างเนี้ย แม่ลืมแล้วกา ได้ปัดผากบ้าน <laughs> อย่างนั้น หันก่อ มันก็เหมือนกับไอ้ค่าวอัน เหมือนกับกลอน โทษเลย เหมือนกับกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ หลักก๋านมันน่ะ เพราะว่ากลอนแปดตลาดเนี่ย <laughs> บาทมันมีแปดกำ มาเปิ้นฮ้องเป๋นกลอนแปด <laughs> อันถ้าอันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นบาทเก้ากำได้มา ก็โอเคนะ มันก็คล้ายๆ กับของเฮาเนี่ย หันก่อ <laughs> ครับ อันนี้ก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หันก่อ แล้วมาดูได้ไหมเนี่ย วรรคตี้นึ่งมีสามกำ หันก่อ วรรคตี้สองมีสี่กำ หันก่อ เจ็ดตั๋ว หันก่อ เนี่ย เจ็ดตั๋ว เขียนมาก่อนเนี่ย สองวรรคเนี่ย สามตั๋วเหลียวเนี่ย ก็ต๋ามอยู่บนสามกำเลยมา เหลียวมหาผลเนี่ย สามตั๋วเหลียว หันก่อ บาทหลังบาทหน้า บาทหลังบาทหน้ามันก็กู้บาทนั่นละ ใจ๊หลักก๋านนี้หมด <laughs> โอเคนะครับ เอาละ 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 เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว ต้านก็อู้กั๋นมานักแล้วนะครับ มา เฮามากอยฉันทลักษณ์ของเปิ้นเลยนะครับ แม่ ค่าวโบราณเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเลยนะครับ <laughs> อันค่าวนั้นมันมีปกติแล้วมันมีอยู่สามบาทเต้าอี้นะครับ หันก่อ <laughs> ยกเว้นเปิ้นเอาบาทนึ่งกับบาทสามเนี่ยมันยุบลงมา <laughs> เหลือสองบาท <laughs> อันอีกสักต๋อนสองต๋อนแล้วต้านจะหันละ <laughs> ยุบลงบาท <laughs> โอเคแล้วก็หันก่อ อันนี้เป๋นค่าวปกตินะครับ บาท 1 บาท หนึ่งบท หนึ่งบทน้อยๆ เนี่ยมันจะมีอยู่สามบาทนะ 1 บาทนะมันจะมีอยู่สี่วรรค <laughs> กำต๊ายวรรคนะ แต่ละวรรค แต่ละวรรคนะ เปิ้นกำหนดเสียงไว้แล้วครับ จะต้องลงเสียงนี้เสียงนี้หน่อยมา บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเลยนะครับ เอามาไล่กอยเลยนะครับ <laughs> ครับ เริ่มเลยนะครับ วรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งนะครับ วรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งเนี่ย เปิ้นบอกว่าหื้อลงเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ กา เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สองเนี่ยลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จั๊น เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคหน่อยมา <laughs> เสียงตรียาวแล้วกั๋นมา อันนี้ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สองนี่ก็เก๊า เก๊านี่ก็เป๋นเสียงตรียาวครับ หันก่อ ตรียาว <laughs> โอเคนะ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้สี่ของบาทตี้สามนี่ก็ซ้ำ <laughs> วันนี้ตรียาวหมดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันค่าวนึ่งบทนะ อันต๊ายวรรคนะ มันจะมีอยู่สาม เสียงตรีอยู่สามตี้นะครับ <laughs> ครับ มันจะมีเสียงตรีอยู่สามตี้นะครับ หันก่อ เนี่ย ก็มันจะต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่ง <laughs> ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สอง ต๊ายวรรคตี้สี่ของบาทตี้สาม เนี่ย มันจะเป๋นเสียงตรีนะครับ หันก่อ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ วันนี้เสียงตรียาวหมดนะครับ <laughs> อันเสียงตรีสั้นนะครับ หันก่อ เสียงตรีสั้นวันนี้มันบ่หันนะครับ บ่มี ยังยักษ์ไงนะ โอ้ ยักษ์นี่ก็ใจ้นะครับ หันก่อ อันนบ เนี่ย พระ อันยังบ่ได้เลย มันเป๋นเสียงตรีสั้นนะครับ อันตกลงว่าอันก๋านนับเสียงตรีนั่นนะ เนี่ย เสียงตรีนะ เสียงตรี เสียงตรีนะ ท่านจึงต้องนับแบบอันเสียงไตยวนเจียงใหม่นะ เพราะว่าอันนี้มันเป๋นสัญลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> ครับ ท่านอย่าไปเอาเสียงไตลื้อมาป่นนะครับ อย่างเช่นกำว่าอันนี้เนี่ย เขาชอบเอามาใส่แต๊เนาะ เนี่ย กำว่าเนี่ย หันก่อเนี่ย ดูนี่ เนี่ย โจ๋รหมดความ <laughs> บ่ใจ้โจ๋รหมดความนะ เนี่ย หันก่อ โจ๋รหมดความบอกซ้ำ หันก่อ เนี่ย เอาหมดเนี่ย หมดมันอัน ไทยมันอันหมดเสียงเอกนะครับ หันก่อ อันไตยวนเจียงใหม่เปิ้นหมดเสี้ยงหมดสอย ออกเสียงจัตวานะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ ไตลื้อไตยองเปิ้น <laughs> ออกไปตางเสียงตรีเปิ้น หมดเสี้ยง หมดสอย <laughs> หมดเสี้ยงหมดสอย <laughs> จะเอาเนี่ยมาเทียบมาเป๋นจั๊นเนี่ย บ่ใจ้แล้วก็เอามาแตนเสียงตรี บ่ใจ้ครับ อันนี้บ่ใจ้ครับ บ่ใจ้ ท่านต้องไปถามมาภาษาไทยนะ หันก่อ ว่าเป๋นอันเสียงตรีก่อยนะ โดยเฉพาะอันด็อกเตอร์ อันอักษรศาสตร์ <laughs> เปิ้นยอมว่าเป๋นเสียงตรีแล้วก็ยอมได้นะ ก็ยอมว่าเป๋นเสียงตรี หันก่อ อันนี้เนี่ย อย่างนี้ได้ก่อ เนี่ย อันนี้เสียงตรีแน่นอนครับ มด <laughs> มดง่าม มดคันไฟนะ บ่ใจ้เอาหมดเนี่ย เอาหมดไปแป๋งเป๋นมดเนี่ย บ่ใจ้นะครับ เนี่ย โจ๋รหมดความ <laughs> อันนี้เนี่ย อันนี้เสียงตรีนะครับ เนี่ย มดนะ อันนี้ใส่ตรงนี้ได้นะครับ หันก่อ <laughs> เอาละ เอาละ สรุปนะครับ ก๋านนับเสียงตรีเนี่ย ท่านต้องนับแบบเสียงแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ หรือภาษาไทยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สามนะครับ วรรคตี้สามเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> อ้ำแล้ว <laughs> มาแล้วยังไงนะ มาหลายแล้ว โทพิเศษโทเมืองมันเป๋นยังไงนะ บ้าน เพี้ยน ต้น เสี้ยน มันเป๋นยังไงมา <laughs> ได้ <laughs> อันนี้เสียงโทพิเศษโทเมืองอะ มันจะสูงกว่าอันของภาษาไทยไปครึ่งเสียงนะครับ อันภาษาไทยมันออกได้แค่เสียงโทนะครับ บ้าน ผากบ้านนะ <laughs> ผากบ้านนะครับ ได้นะครับ ผาก ได้ ได้ปัดผากบ้าน ผากบ้าน <laughs> อันไตยวนเจียงใหม่เปิ้น ผากบ้าน ได้ <laughs> ต้น <laughs> มันสูงขึ้นไปน้อยเกิ่งเสียง มันก็ประมาณอยู่ มันบ่เถิงเสียงตรีนะครับ <laughs> มันจะอยู่กึ่งๆ ระหว่างเสียงโทปกติจ๋นเถิงเสียงตรี อยู่กึ่งๆ ได้มา ถ้าเป๋นอันโน้ตดนตรีมันอยู่กึ่งก๋างนะ <laughs> โอเคนะครับ แต่อันเสียงนี้ อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเป๋นเสียงเอกนะครับ บ้านนะครับ บ้าน ผากเป๋นผากบัน ผากบัน <laughs> เอาละ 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 ขอโทษทีนะ ถ้าออกเสียงผิด <laughs> มันบ่ตรงเปิ้นนะครับ <laughs> บ้านนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับ หันก่อ โอเค เอาละ เน้นนะครับ เน้นเป๋นเสียงโทพิเศษแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สี่ หื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ คน เป๋นเสียงสามัญใช่ไหม <laughs> โอเค ได้ไป 1 บาทเลยมา อันนี้ฉันทลักษณ์นะครับ บาทตี้หนึ่ง เอาบาทตี้สองนะครับ บาทตี้สองเนี่ยท่านต้องนึกเถิงเลยนะครับ หันก่อ อันค่าวตี้มันติดปากกั๋นมา สาวฮับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากกอง บ่าวเตียวกองกิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย <laughs> เนี่ย สาวฮับเจ๊านะครับ หันก่อ อันมันเป๋นอันบาทก้อมนะ ค่าวก้อมนะครับ หันก่อ ค่าวก้อม บาทก้อม บาทเดียวอะ อันเล่าแต่เก๊า เก๊าก็เสียงตรีมานั่นน่ะ เสียงตรีนะครับ วรรคตี้หนึ่งนะ หันก่อ วรรคตี้หนึ่งของบาทสองเนี่ย ลงเสียงตรีแล้วก็หันก่อ วรรคตี้สองนี่ลงเสียงจัตวาครับ ผล ผลเป๋นเสียงจัตวานะครับ หันก่อ วรรคตี้สามเนี่ยเขาลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ เนี่ย วรรคตี้สามเนี่ย ยุบน โทษที ยุบนนะ ยุบนนะ ยุบนนะครับ หันก่อ บนนะครับ บน บนเสียงสามัญนะครับ อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง เพี้ยน บ่เพี้ยนนะครับ เพี้ยน เพี้ยน บ่ไล่เพี้ยนนะครับ เสี้ยน บ่ไล่เพี้ยนนะครับ เพี้ยน เพี้ยน บ่ใจ้เสี้ยนนะครับ เพี้ยน เสี้ยน เพี้ยนนะครับ หันก่อ ขับเปิ้นขับไล่เพี้ยน เพี้ยน หันก่อ บ้านใด เนี่ย มันเสียงโทพิเศษไป หันก่อ โอเคนะครับ ได้ไปสองบาทนะครับ สีชมพูตี้หมายไว้นะครับ <laughs> เอา ต่อไปบาทตี้สามนะครับ วรรคตี้นึ่งของบาทตี้สามนี่ก็เหมือนเดียวกั๋น วรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งเนี่ย มา หื้อลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ เออ หันก่อ ฟัง เออ เป๋นเสียงสามัญครับ <laughs> โอเคนะครับ หื้อได้สองเสียงนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สองเนี่ย หื้อลงเสียงโทพิเศษ โทเมือง เสี้ยน เสี้ยนนะครับ โอเคนะ เสี้ยน เสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามเนี่ย หื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ ความ เออ ความเป๋นเสียงสามัญนะครับ หันก่อ หันก่อ อันนี้มันมีฉันทลักษณ์ของมันนะครับ อันวรรคตี้สี่เนี่ย อันหื้อลงด้วยเสียงตรีครับ ยาวก็ได้ สั้นก็ได้ ซ้ำ เสียงตรียาวก็ <laughs> โอเคนะ ได้ละ เอาละ ได้หมดเลยไหม อันสีชมพูตี้หมายไว้นี่นะครับ เออ มันเป๋นอันฉันทลักษณ์นะครับ ฉันทลักษณ์ค่าวโบราณนะ เปิ้นก๋ำหนดมาอย่างอี้แล้ว มันเป๋นค่าวครับ เออ ค่าว มัน <laughs> ท่านจะไปเขียนเอาเสียงอะหยังก็ได้ บ่ได้นะครับ บ่ได้ บ่ใจ้นะครับ เออ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ ท่านฮู้ละฉันทลักษณ์นะครับ หันก่อ แต่ท่านฮู้ก่อว่าอันเปิ้นฮ้องว่าค่าวนี่เพราะเหตุใดครับ เออ อันนี้ มันเป๋นอย่างนั้น มันเป๋นอย่างอี้นะครับ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยไปโยงกับต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ โยงกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ โยงไปเรื่อยๆ หันก่อ กู้บาทกู้บาทมันก็จะต้องโยงกั๋นอี้นะ หันก่อ โยงกั๋นไปยาวเหมือนเจื้อกค่าวนั่นน่ะ เออ โอเคนะ หันก่อ เอาแล้ว เอาแล้ว มาไล่ก่อนนะครับ อันต๊าย กำต๊ายของอันบาทตี้นึ่งเนี่ย คน <laughs> เปิ้นก็มาอันก้องกับผล เออ กับต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สองเนี่ย ผล คน หันก่อ ก็สระอน สระอนนั่นนะ หันก่อ สัมผัสสระนะครับ <laughs> โอเค โอเคนะครับ หันก่อ อันกำต๊ายอันของบาทตี้สองเนี่ย อันเพี้ยน เพี้ยนนะครับ หันก่อ <laughs> เปิ้นก็เอามาก้องกับอันเสี้ยน ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ ก้องกั๋นเหมือนสัมผัสสระนะครับ ก็สัมผัสสระ สระเอี้ยน สระเอี้ยนนะ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ กำต๊ายของอันบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ ซ้ำ เออ ซ้ำ ซ้ำ เปิ้นก็เอามาก้องกับอันล้ำ เออ ล้ำกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งนะครับ ของบทต่อไปนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ ล้ำ หันก่อ โอเคนะ หันก่อ ล้ำ <laughs> เนี่ย ก็คือสัมผัสสระนะ สระอำ สระอำนะ <laughs> โอเคนะ หันก่อ มันก็จะเป๋นอี้ไปตลอดนะครับ เหมือน มีกี่บาทกี่บาทก็ต้องก๊องกั๋นนี้นะ หันก่อ เหมือนเจื้อกค่าวนะ เออ อันเมินไปเมินไป อันเจื้อกมันหายไปก็ฮ้องก็ค่าวอย่างเดียว ปัจจุบันนี้ก็ฮ้องค่าวอย่างเดียวนะครับ เออ โอเคนะครับ บ่าเดี่ยวเปิ้นฮ้องค่าวอย่างเดียวนะครับ <laughs> เจื้อกบ่เอาละ <laughs> เอาละ เอาละ ต้านฮู้แล้วนะครับ ระหว่างบาทเนี่ย เปิ้นจะเอาสระไปก๊องกั๋นนะครับ <laughs> เปิ้นเอาก๊องก็คือสัมผัสนั่นแหละ หันก่อ เอาละ ตี้ระหว่างวรรคแล้วเปิ้นเยียะใดกั๋นนะครับ เออ เอาละ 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 ระหว่างวรรคมันบ่เหมือนระหว่างบาทนะครับ เปิ้นจะเน้นไปอย่างนะครับ หันก่อนะ โอเคนะครับ โอ้ เป๋นกู้ เป๋นกู้ไปนะครับ เอาวรรคนึ่งวรรคสองของหน้าของแต่ละบาทเนี่ย หันก่อ อันวรรคนึ่งวรรคสองของแต่ละบาทเนี่ย เปิ้นจะเน้นนะครับ เน้นเป๋นเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะ บ่เหมือนไอ้แต่ละบาทนะครับ แต่ละบาทเปิ้นเอาสระไปก๊องกั๋นนะ อันนี้เปิ้นจะเอาเนื้อเรื่องมาก๊องกั๋นครับ <laughs> เนื้อเรื่องอู้กั๋นฮู้เรื่องนะ หันก่อ <laughs> บ่จ๋ำเป๋นต้องเอาเป๋นสระนะครับ หันก่อเนี่ย อย่างเงี้ย หันก่อ แม่นา แม่ลืมแล้วกา อยู่โขงเจื้องจาน <laughs> มันมีสระอา สระอาอยู่แถวนี้เลย หันก่อ <laughs> หันก่อ อยู่โขงนะ อยู่โขงนะ <laughs> บ่ต้องเอาอันสระอา สระอามาใส่ อันต่อไปเราวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สอง บาทตี้สองแล้ว เล่าแต่เก๊าต้นลายป๋ายผุน <laughs> หันก่อ มันมีสระเอา สระเอาตรงนี้เลยนะ หันก่อ เปิ้นเอาเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ ก็บ่ใจ้ว่าอันนั้น หาอันสระมาใส่จ๋นบ่ฮู้เรื่องกั๋นบ่าเดี่ยวนี้นะ สมัยปัจจุบันเนี่ย เออ ก็ว่าไปนะครับ เออ ใผจะแต่งกั๋นได้ก็เอาต๋ามใจ๋ อันนี้ผมอู้เถิงค่าวโบราณนะ เออ ค่าวหงส์หินเปิ้นอย่างอี้นะครับ เออ อันนี้วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองของบาทตี้สามแล้วครับ หื้อแม่นายฟังต๋ามมีหนามเสี้ยน <laughs> ต๋ามมี <laughs> ฟัง หันก่อ บ่มีสระอัง สระอังแถวนี้เลยนะ หันก่อ เนี่ย เป๋นไง โอเคนะครับ อันเนี้ยเปิ้นบอกว่าสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง <laughs> เนื้อเรื่อง หันก่อ อันนี้เหรอ อันนี้จากอันนี้ อันนี้ อันวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งของบทต่อไปนะครับ นาย วรรคตี้นึ่งนายเนี่ย หันก่อ ส่วนแม่นายจากเมือง <laughs> จากเมืองมาล้ำ จากกับนายเนี่ย ไอ้จากกับนายนี่เปิ้นถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลื่อนนะครับ หันก่อ นะ จากกับนายเนี่ยมันสระอา สระอาเหมือนกั๋นนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่าอันตังหน้าอันนายมันสะกดตั๋วยอยักษ์นะ ตั๋วหลังมันสะกดด้วยตั๋วกอไก่ จากกับนาย จากนาย จากนาย อันนี้มันเป๋นสัมผัสเลื่อนนะครับ สัมผัสเพี้ยนๆ ไปเดี๋ยวเขามานับถือกั๋นแล้วนะครับ เออ ก็โอเคนะ หันก่อ ถ้ามันฟุกสัมผัสอย่างอี้ก็แล้วไป ก็แล้วไป ก็ดีนะ ดี <laughs> โอเคนะครับ แต่หื้อเน้นสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง เอาฮู้เรื่องกั๋นเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อน หันก่อ อันนี้เปิ้นก็เน้นเนื้อเรื่องนะ ส่วนแม่นายจากเมือง หันก่อ หันก่อ จากเมืองมาล้ำ หันก่อ มันเป๋นอย่างไร เปิ้นก็เน้นเนื้อเรื่องนะ เพียงแต่ว่ามันฟุกสัมผัสไปบ่ได้ เออ โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามนะครับ วรรคตี้สอง วรรคตี้สามของแต่ละบาท เอาบาทตี้หนึ่งนี่ก่อน หันก่อ ปกติมันต้องสามตั๋วเหลียวนะครับ เนี่ย พอดีมันเป๋นสี่กำนะครับ เปิ้นอนุโลมเป๋นสี่กำ บ้านมันต้องเหลียวมาหา ต๊ายวรรคตี้สองนี่แบบจ๊าน บ้านกับจ๊าน หันก่อ นั่นๆ หันก่อ อันนี้ก็คือเหลียวแบบอันเนื้อเรื่อง เป๋นเนื้อเรื่อง บ่ใจ้จะอัน อยู่โขงเจียงจ๊านนั่นน่ะ ไปอย่างอั้นเมืองคนน่ะ ไปตี้หั้นเมืองคนเนี่ย <laughs> อันนั้น อันนั้นนะ บ่ใจ้นะ เปิ้นบ่จ๋ำเป๋นครับ เอาสระอันเสียงไหนก็ได้ สระใดก็ได้ แต่เสียงโทพิเศษโทเมืองน่ะ บ้านน่ะ ได้ปัดผักบ้านเมืองคน เอามันเนื้อเรื่องมันแน่นครับ โอเคนะครับ ครับ อันต๊ายวรรคตี้สาม อันเนี่ยจะเหลียวแบบมาแบบสระก็ได้นะครับ เหลียวมาแบบเนื้อเรื่อง อันเนี้ยเนี่ยเป๋นเหลียวแบบเนื้อเรื่องนะ คนละสระนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ได้สองแบบนะครับ อันต่อไปนะครับ ต่อไปวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทก้อมเนี่ย บาทก้อมค่าวก้อมเนี่ย อันนี้ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ยจ๋ำเป๋นจะต้องเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้สองนี่แบบสระเสมอนะไงเนี่ย บน เหลียวมาผล เนี่ยนะ ยกเว้นนะครับ มันมียกเว้นอยู่นะ ยกเว้นกำว่าบนเนี่ยมันเป๋นเสียงจัตวานะ เป๋นบน <laughs> เป๋นหน <laughs> อันนี้เนี่ย เอาละ อันเสียงจัตวามันอยู่ตี้นี่บ่ได้ละ หันก่อเนี่ย ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย เปิ้นบอกว่าหื้อลงในเสียงสามัญ <laughs> มันจะต้องเอาเสียงจัตวาไปอยู่ตางหน้านะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องเอาลงเสียงอันสามัญน่ะ กำไหนก็ได้ตี้มันอู้กั๋นฮู้เรื่องนะ แต่งเป๋นหัวหื้อโยงหันแล้วก็หันก่อเนี่ย โอเคนะครับ <laughs> ก็อธิบายไปหลายเตื้อแล้วนะ หัวหื้อโยง ท่านก็ไปปิ๊กไปปื้นดูนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของอันบาทตี้สามเนี่ยนะ ก็อันนี้ก็หลักก๋านเดียวกั๋นเหมือนกับไอ้วรรคตี้สองและตี้สามของบาทตี้หนึ่งนี่แหละ จะเหลียวแบบสระก็ได้ จะเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ เสี้ยนอันนี้ความ <laughs> หันก่อ อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่อง หันก่อ หันก่อ หนามเสี้ยนจ๋นหมดความ บอกซ้ำ หันก่อ เอา มันอู้ฮู้เรื่องนะครับ มาต๋ามมีหนามเสี้ยนจ๋นหมดความเนี่ย หันก่อ มันเป๋นเนื้อเรื่องเดียวกั๋นนะครับ <laughs> หันก่อ จ๋นหมดความบอกซ้ำ หันก่อ อันเนี้ยมา แต่ต้องอันต๊ายวรรคตี้สามเนี่ยจะต้องลงด้วยเสียงสามัญนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็หื้อเหลียวได้สองอย่างนะครับ ถ้ามันเหลียวแบบสระบ่ได้นะ ก็มา ก็เอาแบบเนื้อเรื่องนะครับ แบบเนื้อเรื่องหันก่อ ได้ โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของบาทตี้หนึ่งเนี่ย และบาทตี้สามเนี่ย <coughs> โทษทีครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ยนะครับ อันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ <laughs> เพราะว่าอันค่าวโบราณเนี่ยเปิ้นเขียนด้วยอันอักขระล้านนา อย่างเงี้ย เปิ้นก็เขียนติดกั๋นไปจบไปจบมาเนาะ <laughs> อันสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋เปิ้นก็อันเข้าใจ๋ว่า โอ้ มันน่าจะเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ บางครั้งมันอาจจะสัมผัสภายในได้ สองตั๋วหลังเนี่ย มาสัมผัสตังหน้าเนี่ย ด้วยสระหรืออักษรอย่างเงี้ย โอเคนะครับ แต่วันนี้มันบ่มีสัมผัสก็แล้วไปนะครับ แต่ปัจจุบันนี้อันเปิ้นแยกไปเป๋นสองวรรคสองวรรคไงนะครับ หันก่อ สองวรรคสองวรรค อันกำวรรคต๊ายของบาทตี้ 1 กับบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ แยกเป๋นสองวรรคสองวรรค หันก่อ เหมือนตี้หันปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าอันวรรคตี้ 3 เนี่ย <laughs> ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นแล้วครับ เปิ้นบอกว่าลงเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> อันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ยนะ เปิ้นบอกว่าลงเสียงสามัญ <laughs> เนี่ย มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ อันต่อไป วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทก้อมนี่แหละ บาทก้อมค่าวก้อมเนี่ย หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันตังวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ตังหน้าเพ่น เนี่ย มันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ <laughs> บ่ต้องเอาว่าอัน เอาสระมาใส่นะ แม่น แต่สมมุติว่ามัน <laughs> อันสัมผัสสระกั๋นได้เหรอ ก็ดีนะครับ มันปุ๊กสัมผัสไปนะครับ เอาเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ก่อน ต๋ามยุคบน เปิ้นขับไล่เพี้ยน หันก่อเนี่ย มันเอาเนื้อเรื่อง มันอู้เรื่องก่อน หันก่อ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ เอาละ อันต่อไปนะครับ ได้พระท่านหัน ท่านฮู้แล้วนะครับ หันก่อ ก๋านสัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค <laughs> ภายนอกภายใน หันก่อ มันเป๋นยังไง ทีนี้อันค่าวโบราณเนี่ยนะ เปิ้นจะเน้นตี้จะหื้อมันอันม่วน <laughs> หรือมื่นปากนั่นนะ <laughs> ม่วนก็คือมื่น อันอู้ค่าวไปแล้วมันมื่นปากนั่นนะ <laughs> โอเคเนาะ เปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ อันแรกก็คืออันเอกส่งนะครับ เอกส่ง หันก่อ เปิ้นหันอันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนบ่ได้ หันก่อ เสียงโทพิเศษนี่อยู่ไหนบ่ได้ เปิ้นจะหาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ <laughs> เอกส่งอะ เอกส่งนำหน้าแล้วมันจะม่วนนะครับ มันส่งเสียงตรีได้ ส่งเสียงโทพิเศษได้ <laughs> มันม่วนนะครับ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่อันสี่แบบนะครับ ไม้เอกเสียงเอกนะ ไม้เอกเสียงเอกอะ ไม้เอกเสียงโทเนี่ย ไม้เอกก็มีเสียงโทด้วยใช่ไหม แล้วก็ไม้อันเสียงเอกนะครับ แล้วก็เสียงโทเนี่ย มันมีสี่แบบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ว่าไล่ก่อย อัน แบบตี้สองนั่นก็คืออักษรกู้นะครับ กำตี้เป๋นอักษรกู้นะ หันก่อ ติดๆ กั๋นสักสองตั๋วนะ หื้อมันมีหลายๆ กู้หน่อย แล้วมันก็จะม่วนกั๋นไปเองนะ หันก่อ โอเคนะครับ แล้วก็อันตี้สามก็คือกำตี้มันเป๋นสระกู้นะครับ <laughs> สระกู้ หันก่อ ติดกั๋นสองตั๋วนะ แล้วก็มันก็จะม่วนกั๋นไปนะ มันมื่นปาก มันอู้กั๋นมื่นปากนะ หันก่อ อันตี้สี่ อันสุดท้ายก็กำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ เมินๆ ก็หยอดมาหื้อเตื้องนะครับ อย่างเช่น ไปปู๊น ไปแพ้ <laughs> ไปปู๊น มันซ้ำอะ ไปมันซ้ำนะครับ มันม่วนนะ ไปปู๊น ไปแพ้ โอเคนะครับ มาไล่ก่อนนะครับ แม่ลืมแล้วกา ลืมแล้ว หันก่อ ลืมแล้ว เป๋น ล ล นะ ล ล <laughs> เป๋นอักษรกู้นะ เนี่ย ล ล อยู่โขงเจื้องจ๊านน่ะ จั๊นน่ะ จั๊นนี่มันเสียงอัน เสียงตรีนะครับ จ๊านเนี่ย ตั๋วนี้นะ หันก่อ เปิ้นก็เอาเจื้องเนี่ย เจื้องเป๋นไม้เยาะนะ ไม้เอกนะครับ บ่เขียนเป๋นอันกำอู้บ่ได้ มันเจื้องอย่างเงี้ย หันก่อ เจื้อง หันก่อ เป๋นกำอู้บ่ได้ มันเขียนเป๋นอี้ เป๋นเจื้องจ๊านนะ เจื้องจ๊านนี่ก็ อันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับเนี่ย ไม้เอกเสียงโทนะครับ ส่งจ๊านเนี่ย ส่งจ๊าน แถมบ่ปอเป๋น จ จ อักษรกู้ หันก่อ เปิ้นยังบ่แน่นเด้อ เปิ้นเอาอยู่ส่งแถมกำนะ อยู่ส่งตังหน้าเนี่ย <laughs> อยู่นี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ เอกเสียงเอก หันก่อ อยู่ โขงเจื้องจ๊าน <laughs> หันก่อ เนี่ยมันม่วน หันก่อ มันอู้ค่าวแล้วมันมื่นปากนะครับ ได้ปัด ได้ปัด บ้านนะครับ บ้านเนี่ย มาบ้านเนี่ย บ้านเสียงโทพิเศษ พวกเอาผากเนี่ย ผากนี่มันเป๋นอันเสียงเอกนะครับ มาผาก <laughs> เสียงเอกนะ ส่งบ้านเนี่ย ผากบ้านเมืองคน <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ ต่อไป อันบาทตี้สองนะครับ หันก่อ เล่าแต่เก๊า เก๊าเนี่ย หันก่อ เก๊าเสียงตรีนะครับ หันก่อ พวกเอาแต่เนี่ย หันก่อ แต่นี่มันเป๋นอันไม้เอกเสียงเอกนะครับ แถมบ่ปอมันเล่าเนี่ย ไม้เอกเสียงโทนี่ก็เล่า หันก่อ เอาสองตั๋ว ส่งเลยนะครับ ส่ง <laughs> ตึงสองตั๋วนะ ตึงแต่ตึงเล่านั่นแหละ หันก่อ ส่งไปเลย หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ <laughs> เล่าแต่เก๊า มันม่วนนะครับ ก่อนจะลงเก๊าก็เอาเล่าแต่เก๊า <laughs> มันม่วนนะครับ ค่าวมันเป๋นนะ อันนี้เอกส่งนะครับ เอกส่งนะครับ หันก่อ ต้นลายป๋ายผล ลายก็ป๋ายนะ หันก่อ <laughs> ลายก็ป๋าย มันสระไอ สระไอเหมือนกั๋นนะ หันก่อ อันนี้ก็เป๋นสระกู้นะครับ สระกู้นะ ต๋ามอยู่บน ต๋ามอยู่บน เปิ้นขับไล่เพี้ยน <laughs> เพี้ยนเสียงโทพิเศษ พวกเอาไล่นะ ไล่นี่เป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ เป๋นเอกส่งนะครับ ไล่เพี้ยน <laughs> หื้อแม่นายฟัง ต๋ามมีนามเสี้ยน เสี้ยน หันก่อ มันเป๋นเสียงโทพิเศษนะ <laughs> เปิ้น อันนี้มันบ่มีเอกก็บ่ได้ก็ โอเค ต๋ามมีนาม มันบ่หาเอกบ่ได้ก็ บ่เป๋นหยังก็เว้นไปพ่องนะ ก็มา จ๋นหมดความ <laughs> จ๋นหมดความ บอกซ้ำ ซ้ำนี่มัน ซ้ำมันเป๋นเสียงตรีนะครับ อันบอกนี่มันเป๋นเสียงเอกนะครับ เนี่ย เสียงเอกก็คือเอกส่งนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ ต้านหันแล้วนะครับ หันก่อ เอกส่ง <laughs> อักษรกู้นะ อันสระกู้ หันก่อ สระกู้ หันก่อ วันนี้มันมีกำซ้ำ <laughs> กำซ้ำม่วนนะ ไปปู๊นไปเพ เนี่ยนะ มันกู้วันมันก็มีพ่องนะครับ มันเป๋นอย่างนี้นะ ค่าวตี้มันจะหื้อม่วนปากนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้เอามาเล่าค่าวต่อเลยนะครับ อันหลังจากอู้กั๋นไปอู้กั๋นมานะครับ แม่ลืมแล้วกา <laughs> อันนี้กำมารน้อยมันก็อู้ขึ้นมาแล้วนะครับ อู้ต่อมาแล้วก็อยู่โขงเจียงจาน ได้ปัดผากบ้านเมืองคน หันก่อ ได้ปัดผากบ้านมา เล่าแต่เก๊า ต้นลายป๋ายผล ต๋ามอยู่บนเปิ้นขับไล่เพี้ยน หันก่อ เปิ้นขับไล่ อันนี้ถ้าจะอู้เถิงแม่เปิ้น <laughs> หื้อนายแม่ฟัง ต๋ามมีนามเสี้ยน เล่าหื้ออันยายฟังนะครับ <laughs> ยาย จ๋นหมดความบอกซ้ำ จ๋นเสี้ยงซ้ำหมดแล้วกั๋นนะ ส่วนแม่นาย <laughs> อันแม่เฒ่านะครับ จากเมืองมาล้ำ ได้ยินเรื่องถ้อยฟังตัน ก็ยัง <laughs> ฟังตันก็ปอฮู้เรื่องนะ ปอฮู้เรื่อง ก็มันเป๋นอย่างนั้นแล้ว นะ ลูบหลังหลานน้อย เนี่ย ฮู้ละ ฮู้ว่าเป๋นหลาน <laughs> ฮู้เป๋นหลาน ว่าโอยตุ๊กขัง น้ำต๋าแม่ปัง อาบลงย้อยหน้า <laughs> ได้หันหลานแล้ว เมื่อแม่ปัดมา เจ้าหลานหน่อหล้า ยังบ่ตันมาสู่ต๊อง <laughs> ยังบ่มานเน่อ โอเคนะครับ เอาปฏิสนธิของหกปี้น้อง แล้วก็แถมหกปี้น้องบ่ลอง บ่ฮู้จักเจ้า บ่ฮู้จัก <laughs> สักคนนะครับ บ่ฮู้จักสักคนนะครับ โอเคนะครับ แม่เฒ่าบ่นึก อันแม่เฒ่านะ ตั๋วอัน <laughs> พระชนนีนะ บ่นึกนะครับ จักคืน หันหงส์บ่นึกจักจะคืนปิ๊กไปเมืองปาลาปู้นละ เมื่อสู่เมืองคนแถมแล้ว เมือสู่เมืองคนนะครับ หันก่อ แถมแล้วว่าอั้น โอ้ มันบ่กึ๊ดไปละ มันยังว่ามันหนตางมันไก๋อย่างเงี้ยเลย เจ้าหลานมีบุญ ยังบุบุญดั้น เถิงอารัณเขตยักษ์ โอ้ แม่ก็อ่อนใจ๋แล้ว เพราะว่ามันเตียวบ่ไหวแล้ว ไปเมืองคนเนี่ย อันจะไปอย่างใดเนี่ย โอ้ มันไปบ่ไหวแล้ว อย่างเงี้ย หันก่อ ครับ อันเรื่องราวจะอันไปอย่างใดนะ อันต๋อนหน้านะครับ หันก่อ ต๋อนนี้มันหมดแค่นี้ก่อนนะครับ แต่ต๋อนหน้าก็ได้อันเหาะเหินเดินอากาศกั๋นแล้วนะครับ หันก่อ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ